ถ่ายแล้วครับ วิดีโอ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มละครสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ จะมาแสดงละครที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่และภัยคุกคามที่เข้ามาในตำบลเขาไม้แก้วนะคะ เชิญรับชมและรับฟังละครจากกลุ่มละครสำนึกรักบ้านเกิดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ครับ รู้จักเขาไม้แก้วไหมครับ ป้าครับ รู้จักสิ่งที่ดีของเขาไม้แก้วไหมครับ ทุกคนรู้จักภัยคุกคามที่เข้ามาในเขาไม้แก้วไหมครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับ ผมจะพาไปดูวิถีชีวิตและภัยคุกคามที่เข้ามาในเขาไม้แก้วครับ เขาไม้แก้ว เขาไม้แก้ว
เขาไม้แก้ว
เขาไม้แก้ว
เขาไม้แก้ว บ้านเขาไม้แก้ว วิถีชีวิต
หน้าบ้านเฮาคืองามแท้
อากาศก็ดีดี
น้ำก็ใสใส
จ๋าเอ้ยบังเงาะบาทเฮาปีนี้โดกดกเอาไปขายเสียหลายบาทพี่น้อง
แม่ด้วย
โอ้ยบ้านถ้าปีนี้ไว้ก็งามงามใหญ่ใหญ่เนาะอาทิตย์ก่อนรับไปแกงเคยนะ
ต้นไผ่บาทเฮานี่ก็งามงามเนาะสารเนียก็สวยสวย
โนสารตะกาก็งามงาม
โอ้ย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 
เอา
และที่เขาไม้แก้ว เรายังมีประเพณีที่สืบทอดกันมา คือกวนกยาศาสตร์ ครัวมา
มาแล้วจ้าเทลงแม่
ใส่แล้ว
กลัวกลัวกลัววิ่งมันสิไม่แล้วมอมอมอตาคืน
ไผสิครัวยังต่อกับมะครัวเด้อครัวครัว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเอาเทลงเอาเปล่าครัว
เอาครัวครัวครัวเอาครัวแล้วจึงตักใส่หม้อ ใครสิว่าครัวยังต่อกับมะครัวเด้อ
ครัวละข้าวตอง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบอกกลัวว่ามันสิไม่โอ๊ยโอ๊ยตองก็แตกแห้งขนาด
เอาที่ว่า
ครัวต้องไปครัวเด้อ
ครัวข้าวเมา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อาเทลงเอาฝ่าครัวครัวแล้วด้วยสิไหมเอาผักตักใส่หม้อมันสิไหม
กวนกยาศ
ด เอากะทิมาใส่
กะทิมาแล้วจ้า ใส่หมดเลยบอ
ใส่ไปเลย เอากวนใช่ไหม กวน เอาน้ำตาลมาใส่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใส่หลายบอ
ใส่ไปเลย เอาไม่ใส่ใส่ล่ะ
พี่พี่
เอา
เอาข้าวมาใส่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใส่ไปเลยบอ
ใส่ไปเลย
อุ้ยกินมันดูหอมแท้ เอาข้าวตอกมาใส่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ใส่เบิดเลยเนาะ
ใส่ไปเลย
เอาถั่วมาใส่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใส่เบิดเลยบอ
ใส่ไปเลย
เอางามาใส่
มาแล้วจ้าใส่หมดเลยบอ
ใส่ไปเลย
มันหลายเด้
ใส่ไปเลย
อุ้ยคือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะขอซิมได้บ่
ไปไม่ใช่หรอ อุ้ย
แซ่บตัวนี้
กวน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 กระยาสารทเสร็จแล้ว นำไปใส่ภาชนะ แล้วนำไปถวายพระ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
เจริญพร
แล้วนำไปแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
ป้าจ้าเนี่ยแกจะสายมาให้จ้า
โอ้ยเป็นตาแสบขอบใจด้าล่ะ ลุงคะกระยาสารมาฝากค่ะ
ขอบใจจ้าไว้เจริญเจริญนะ
สาธุ
ป้าจ๋าแม่จ๋าให้ยาสายมาฝาก
ซิมเบิงเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองจ้า
อุ้ยแซ่บตัวนี่ และที่เขาไม้แก้ว เรายังมีประเพณีที่สืบทอดกันมา
คือ ทำบุญเบิกบ้านทำบุญเบิกบ้านเราจะทำให้ท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่ เราจะทำให้บรรพบุรุษเรา เราจะทำให้คนในหมู่บ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เราจะทำกันในทุกปีของเดือนหกและเราจะนำกาบกล้วยมาทำเป็นรูปกระทงสามเหลี่ยม จากนั้นเราจะตัดเล็บ ตัดผมนำข้าวดำข้าวแดง และกับข้าวใส่ลงไปในกระทง จากนั้นนำกาบกล้วยมาตัดเป็นรูปคนในสมาชิก เสร็จแล้วเราจะนำธงสามธงมาปักไว้ตามมุม และเราจะสวดทำพิธีเพื่อสะเดาะเคราะห์
บุรพารัสมิงพระพุทธคุณนางบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานัง
พอรุ่งเช้าเราจะนำไปไว้ที่ทางสามแพร่ง
ทางสามแพร่ง
เพื่อบูชาท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่ เขา
เขาไม้แก้ว อาหมวย
เฮีย
อาหมวย
เฮียว่าไง
อาหมวย ไอเฮีย อาหมวยคิดเหมือนไอเฮียไหม
ไอเฮียคิดอะไรหรอ
ไอเฮียคิดว่าไอเฮียอยากได้ที่ดินแห่งนี้
เออแล้วเฮียจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เฮียจะไปสร้างฟาร์มหมูฟาร์มไก่
เออเอ้าแล้วจะเอามายังไงล่ะเฮีย
เฮียจะให้อาหมวยไปหาเจ้าของที่ดินแห่งนี้แล้วเซ็นสัญญาซื้อซะ
อ๋ออย่างนั้นเหรองั้นโอเคเหมือนจะไปหาเหมือนไปแล้วนะ
ที่ดินแห่งนี้ต้องเป็นของเราให้ได้
เอ๊ะเมื่อกี้เฮียบอกให้มาหาเจ้าของที่ที่ดินแห่งนี้เอ๊ะแล้วเขาอยู่ไหนนะ เอ๊ะป้าคนนี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยลองถามดูดีกว่า ป้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คือป้าใช่เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ไหมคะใช่เหรอคะเชิญทางนี้หน่อย
ใช่จ้า ใช่ เบาๆหน่อยป้าเพิ่งเก็บผลไม้มา
อ๋อเหนื่อยนะคะเข้าเรื่องเลยนะคะ
จ้า
คือดิฉันอยากได้พื้นที่ตรงนี้ไปทำฟาร์มหมูกับฟาร์มไก่คุณป้าเห็นว่ายังไงบ้างอะคะ
มันจะมีผลเสียไหมล่ะหลาน
โอ้ยผลเสียราคาไม่มีค่ะคือทางเราจะมาบัดน้ำเสียให้กับพื้นที่ของคุณป้าแน่นอนค่ะ
ป้าว่ามันต้องมีนะน้ำอาจจะใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยน่ะ
ไม่มีค่ะคือเราจะเสนอให้เอ่อเงินให้คุณป้าประมาณสิบล้านบาทดีไหม
ฮะสิบล้าน
เงิน
ที่ดินเงินที่ดินเงินที่ดิน
เงิน
โอเคจ้า
เงินนะคะไปไปแล้วก็หนูมาเลยค่ะ ฮัลโหลเสร็จแล้วเหรอโอเค เฮีย
จ้าหมวย
หมวยมีข่าวดีมาบอก
อะไรเหรอหมวย
คือพื้นที่ที่เฮียอยากได้อะหมวยไปซื้อมาแล้วนะ
จริงเหรอหมวย
จริง
วิเก่งมากเลยแล้วเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
อ๋อเขาก็แค่ถามว่าจะทำยังไงกับพื้นที่ของเขาหมวยก็บอกไปว่าจะบำบัดน้ำเสียให้อ่ะ
อ๋อแล้วตอนเนี้ยฟาร์มหมูเราไปถึงไหนแล้ว
อ๋อก่อนที่จะเดินเข้ามาเขาโทรบอกว่าเสร็จแล้วนะเฮีย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เราไปดูกัน
ไปดูกัน โอ้โห เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เอ๊ะ รถอะไรอ่ะ
ชื่อชาชื่อชาชื่อชา
ชาชาชา
ปู
โรงไฟฟ้าชีวมวล มันก็หายใจไม่ออกล่ะ
วินางเป็นสีดำวะ
โอ้มันคือคันคัน
กินนี่ยังกับพ่อมึงเหม็นกับเหม็น
น้องเหม็นเหม็นกินเขาก็แซ่บ
ผลไม้มันใช่หน่อยนะวะ
แมนแมนเฮ้ยไอ้ต้นไม้เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างวะ ฟาร์มตั้งแต่ฟาร์มเขามาต้นไม้เข้ากับตายแบบนี้ไปเบิด
ไปบอกชาวบ้านกัน
ปะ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 
เฮีย
จะหมวย
ธุรกิจของเรากำลังไปได้ดีเลยนะเฮีย
ใช่ใช่หมวย
เฮียคิดว่าจะขยายฟาร์มเพิ่มหรือเปล่า
เฮียคิดเฮียจะขยายโรงงานที่ใหญ่ๆไปเลย
แสดงว่าต้องเพิ่มเงินนะสิ
ใช่
ขายหน้าด้วยเนาะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฟาร์มหมูฟาร์มไก่
โอ๊ยพวกคุณมากันทำไม
ไหนพวกคุณบอกว่าจะไม่มีผลเสียไงแล้วนี่อะไรน้ำก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ น้ำใช้ไม่ได้ก็ไปแจ้งกรมประปาสิมาทำอะไรที่นี่
ก็คุณบอกว่าคุณจะสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คือเรื่องที่คุณว่าพวกฉันมาเนี่ยมันคือเรื่องอะไรเหรอคะมัน
ไหนคุณบอกว่าจะสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียตามที่สัญญาไว้ไงคะแล้วนี่อะไรผลเสียที่ตามมาน้ำก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพวกเรา
ใช่
คุณคิดดูนะคะถ้าพวกคุณไม่มีพวกเราฟาร์มหมูฟาร์มไก่ของพวกคุณก็จะไม่มีเหมือนกัน
ใช่ใช่พวกเราไม่ยอมนะ
เราไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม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  ดอกแก้วและภูเขา เขาของเขาไม่แก้วเป็นป่าสีเขียวดูแล้วมีแหงมีแหล่งอาหาร เห็ดหน่อไม้อีบุอีลอกอุ้ยแซ่บหลาย มีสายน้ำสดใส มีความสุขใจอุดมสมบูรณ์ แต่มีโรงไฟฟ้าฟาร์มหมูฟาร์มไก่จะมาทำลายสร้างมลพิษช่วยคิดแก้ไขร่วมมือร่วมใจ รักษาบ้านเรา จะมีโรงไฟฟ้าฟาร์มหมูฟาร์มไก่จะมาทำลายสร้างมลพิษช่วยคิดแก้ไข ร่วมมือร่วมใจ รักษาบ้านเราไม่ยอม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 รักเขาไม่แก้ว เฮ้